สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเรามาเล่าให้ฟังนะครับ หลังจากที่ใช้มือถือ Huawei Nova 5T มาครบปีนะฮะ จากการย้อนไทม์ไลน์ไปเนี่ย รุ่นนี้เปิดให้จองนะครับ วันที่ สี่ กันยายน สองห้าหกสอง วันนี้นะครับคือวันที่ ห้า กันยายนนะครับ สองห้าหกสาม นะ ซึ่งรุ่นนี้นะครับเปิดตัวมาประมาณหมื่นต้นๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยราคาในเว็บของ Huawei อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งอาจจะซื้อได้ถูกกว่านี้นะฮะสเปคก็คือเป็นชิป Kirin เก้าแปดศูนย์ นะครับ แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ซึ่งณวันนี้ปี สองห้าหกสาม เนี่ยเป็นสเปคที่ถือว่ายังดีอยู่นะครับ แล้วก็ ทุกวันนี้เราก็ใช้มือถือที่ เป็นแรม แปด กิก แล้วก็รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กันเป็นเรื่องปกติไปละสำหรับมือถือประมาณหมื่นหนึ่งนะครับ ซึ่งในการใช้งานของเราครับ เราใช้งานถ่ายรูปถ่ายวิดีโอใช้โซเชียลนะครับ เราก็ใช้ทำงานนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีบริการ Google ครบถ้วนเลย มี Play Store นะครับ ใช้งานโหลดแอปปกติเลย ตอนนี้มือถือ Huawei ที่มีในตลาดณปัจจุบันเนี่ย หลายๆรุ่นจะไม่มีบริการ Google ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดใครอยากจะให้ Huawei เนี่ย แล้วอาอาจจะไม่อยากวุ่นวายกับเรื่องบริการ Google เนี่ย ยังหารุ่นนี้ได้อยู่นะครับ เพราะว่าเมื่อต้นปีเนี่ยเขาเพิ่งออกสีใหม่มานะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าการใช้งานสเปคต่างๆเนี่ยยังครอบคลุมในการเล่นเกม การทำงาน การถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ ตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องหลัง สี่ ตัวนะครับ แล้วก็กล้องหน้าเนี่ยมีกล้องเดียวนะครับ ซึ่งตอนนี้เราใช้อ่าวิดีโอ ที่ถ่ายตอนนี้จะเป็นวิดีโอ โฟร์ เค ของ Huawei Nova 5T ครับ แล้วก็เสียงที่เราใช้เนี่ยก็คือเป็นเสียงที่เราบันทึกจาก ตัวกล้องเลยนะครับ เราก็เลยมองว่ารุ่นนี้ยังถือว่าเป็นรุ่นที่น่าใช้แล้วก็ บอกเลยว่าเป็นเครื่องหลักของผมมาตลอดปีที่ผ่านมานะครับ ก็ตั้งแต่ปีกันยาปี หกสอง ถึงตอนนี้เลยนะฮะ ยังไม่เปลี่ยนรุ่น ยังไม่เปลี่ยนเครื่องนะครับ ยังใช้รุ่นนี้อยู่นะฮะ ก็ยังถือว่าใช้งานได้ดีตอบโจทย์ดี แรม แปด กิกไหลลื่นนะครับ แล้วก็ยังอัปเดต เฟิร์มแวร์ซอฟต์แวร์อยู่ตลอดเวลานะครับ อาจจะไม่ได้บ่อยนะครับ แต่ถือว่าก็ยังสม่ำเสมออยู่ ยังมีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นความชอบแล้วก็ประทับใจที่เราคิดว่าเออรุ่นนี้มัน ยังน่าสนใจอยู่ รวมไปถึงการใช้งานสองบัญชีในเครื่องเดียวกันครับ อันนี้ชอบมากๆ เพราะว่าเรายัง ใช้สองไลน์นะครับ ใช้ไลน์สองอันนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ก็ยังรองรับการถ่ายวิดีโอที่ ยังสวยนะครับ รุ่นนี้ยังใช้ สเปคที่ยังถือว่าเอามาชนกับมือถือณปัจจุบันได้อยู่ก็คือกล้องหลังเป็น สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ คือสเปคอะไรต่างๆเนี่ยมันยัง ดีอยู่แล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็ถ่ายกล้องหน้าเป็น โฟร์ เค นะฮะ อันนี้ถือว่าผมก็ชอบนะครับ เพราะว่า ปัจจุบันปกติเราก็ถ่ายเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ใช่ไหมฮะ แต่ว่าถ้าด้วยสเปคของปีที่แล้วแล้วเนี่ยมันถือว่าดีมาก แล้วตอนเปิดตัวมันได้รับความนิยมมากๆเลยฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหัวเว่ยก็จะมีตระกูลอ่า Y นะครับมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีการออกล่าสุดก็จะเป็น Nova ตระกูลเจ็ดนะครับ ก็จะออกมานะ ซึ่งอันนี้ก็ก็ยังถือว่าอ่าเป็นมือถือที่ น่าสนใจนะครับ น่ายังน่าจะยังซื้ออยู่นะครับสำหรับคนที่สนใจก็ลองดูได้ รุ่นนี้จะไม่มีช่องเสียบหูฟังนะครับ ก็จะเป็นอ่า Type C นะครับ แล้วก็อ่าถ้าจะต่อไมค์นะครับ ก็ต้องใช้ตัวแปลง แต่ตัวแปลงไม่ยากครับ ลองหาดูละ จากที่ใช้มาเนี่ยหลายครั้งก็ใช้ตัวแปลงหูฟังนะครับ ก็จะพกติดกระเป๋าไว้นะฮะ ก็จะเป็นถือว่าเป็นปกติแล้วล่ะ แล้วก็ การชาร์จเนี่ยรองรับการชาร์จไวนะครับ อันนี้บอกนิดนึงว่าเวลาที่เรา ชาร์จเนี่ยครับ เราจะใช้อะแดปเตอร์กับสายชาร์จแท้ที่มากับกล่องนะครับ ยังใช้อันนี้อยู่เพราะว่า มันถือว่าชาร์จเร็วสุดแล้วล่ะ ใช้อย่างอื่นเนี่ยมันอาจจะชาร์จไม่ได้เร็วเท่านี้นะครับ แต่ชาร์จได้นะฮะ อันนี้ก็ยังเป็นจุดหนึ่งที่เราคิดว่า รุ่นนี้ยังเหมาะกับการซื้อ รุ่นนี้ครับก็ยังยังมี ชื่อก็คือ Inspire Your Moment ก็คือเรื่องของการบันทึก ความประทับใจนะครับ แล้วก็ เรื่องการถ่ายภาพเรื่องการถ่ายวิดีโอมีปัญหาหลายคลิปผมใช้รุ่นนี้ถ่ายก็คือมี การสั่นวิดีโอที่ดีนะครับ อันนี้ถือว่าชอบมากๆ แล้วก็ เรื่องของสีสันนะครับ ก็คือจะออกมาตอนแรกก็เป็นสีม่วงๆใช่ไหมฮะแล้วก็จะมีสีเขียวออกมาใหม่นะครับ ชื่อว่า Crush Green นะครับ ออกมาใหม่ ก็ตอนนี้ทั้งหมดสีสีนะครับ สีที่ผมใช้ก็จะเป็น blue นะครับนี่มันจะมี Crush Green นะครับ แล้วก็มี blue นะครับ ปลดล็อกลายนิ้วมือรุ่นนี้จะใช้ปลดล็อกลายนิ้วมือด้วย ด้านข้างนะครับ ก็คือเป็นการใช้นิ้วนะครับตะแกรงด้านข้างนะครับแล้วผมชอบ ในส่วนกล้องนะฮะรุ่นนี้ก็กล้องดีเป็นสี่แปดล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็สามารถถ่ายเป็นมุมวายได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ถือว่าครบถ้วนในในราคาที่ ถือว่าคุ้มครับสำหรับการซื้อในตอนนี้นะฮะ ก็ ถือว่า เอามาแนะนำนะครับ แบตเตอรี่ก็เยอะนะครับ รุ่นนี้ยังยังดีอยู่น่าใช้มากๆเลยอมตะเลยอ่ะ ก็ เมื่อวานลองโพสต์ลง Facebook ไปนะครับ ก็ปรากฏว่ามีเพื่อนบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิด คนอยากจะได้มือถือแล้ว มีบริการ Google ปกติเนี่ย ก็ยังแนะนำเรื่องนี้อยู่นะครับ Huawei Nova 5T นะครับ ก็ยังใช้งานได้อยู่ ซึ่งรุ่นหลังจากนี้ก็จะไม่มีบริการ Google ก็จะต้องหาวิธีกันไปนะครับ แต่ถ้าอยากไม่อยากจุกจิกอะไรนะครับ รุ่นนี้ยังซื้อได้นะครับ เอามาแนะนำกับการใช้งาน หนึ่ง ปีนะครับ ยัง ดีมากๆครับ ขอบคุณครับ